ขอให้โชคเข้าข้าง
ดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงสามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่หน้าเพจ เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขายและเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมานำเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เพจเดียวกับ ที พี เจ็ด เพจที่สาขาสองนะครับผม โอเคครับ พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปเด้อ ก็สวัสดีครับ อยู่ผมหนุ่มนายชายโสด อายุยี่สิบเก้าเหมือนเดิมแล้ววันนี้ก็ฟีโน่ roam นะครับผม roam อีกละ <laughs> เกมนี้ก็กดโซโล่มาแล้วผม เจอไอเวเลสที่สองเกมแล้ว เกมแรกเจอเมื่อกี้เราฟาริน first pick เดี๋ยวตามกบก่อน เฮ้ยเกมเกมที่แล้วเรายีน่านะ เรา first pick นะครับผมเขาหยิบสกัดมา แม่งยังหยิบลิกเตอร์ไปชนกับสกัด เดี๋ยวเกมเกมนี้มึงหยิบดูมันหยิบตัวมาดิ มึงมึงห้าสิบดาวจริงหรือเปล่าเนี่ย คือมึงหยิบไปเลยไปชนกับมาลอด แล้วเกมเนี้ย มึงชนไม่ได้หรอกบอกให้ ต้องต้องต้องไปช่วยมันก่อนอะต้นเกมอะ
ความสัมพันธ์
ไม่มี flicker ใช่ไหมไอ้แจ็คโรสได้จำชื่อได้เลยเนี่ย มันรับตัวมันรับตัวเพื่อนเล่นยากอะเนี่ยแจ็คโรสเนี่ย ไอเรือไททานิกเนี่ย นะครับผม เอาดีได้ มา รอนปาดอยู่ ไป ร้อยห้าสิบบาทสำหรับมาลอดนะครับผม เวทได้เวทได้มาเนี่ยเวเลส
ว้าว
เวเลส
ท่านหญิงเพียงฝีปากของท่าน
มาเวเลสลิงอยู่นี่
คิดก็แล้ว
ไม่ถอยแล้วจะถอยได้ไงล่ะ ต้นเกมไม่ถอย ลิงอ่ะกวนเลย โถ่ป่าไม่โดน เกี่ยวให้หน่อย สวยเกี่ยวโดนแล้วน่ะ เยี่ยม ไป
You have defeated an enemy.
อืม ได้มาสองตัวนะ ต้องกวนลิงหน่อยนะผมลิงมันต้นเกมต้องเป็นตัวโดนรังแกอยู่แล้วถ้าลมไม่กัดนะผม แกแกแกล้งมันหน่อยยายมันเกิดนะนะครับผม
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือน
เกิดมาจะลำบากไป เปิดตาทีเดียวคุ้มไหมเนี่ย เฉียให้มังกรยกดีวะฟิกสองนะ ตาย ไป โถไม่โดน อ๋อไม่โดนอีกแล้ว กบเนี่ยกบเนี่ยตัวเลนกบเนี่ยตัวเลนกบ ได้ไหมโอ้โหไม่ได้วะไม่ไหวแล้วนะต้องถอยแล้วนะผมอ่ะผมไม่ไหวแล้วอ่ะ
เจ้านี่กลิ่นเหม็น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เวเลสมึงทำอะไรวะเฮ้ย เออแค่นั้นแหละช้าหายเลย นี่ยืนมองในแมปตั้งนานแล้วแล้วนะเมื่อกี้ อืม เอาได้เนี่ยเอาได้ ตายตายตาย ช้ามาก เติมมาเร็วหน่อยดิวะ มึงกำลังฟังฟาร์มลงฟาร์มเลนอะไรมึงก็ทิ้งคลิปเลนก่อนก็ได้มาหากูเนี่ย มันไม่ไม่ยากหรอกมาวิสองวิเนี่ยมาช่วยเพื่อนเฉยเนี่ย เพราะมันต้นเกมบางทีมันก็ต้องการเพื่อนเติมนะเว้ย บางทีมันไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นนะนั้นนะเว้ยเอาจริง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่มาจริงอ่ะ มาหลอดอยู่นี่ ไม่มาจริงเว้ย ลิงน่าจะเห็นเราแล้วหรือเปล่าเขาเลยไม่มานะผมกลัวโดนกวนไง <laughs> เออว่ะไม่มาว่ะ อุตส่าห์ใจเย็นแล้วเนี่ย มันเอาให้หมด เวสรวมกลุ่มเหรอเอาไงเพื่อนจะเอาใช่ไหม เอาได้ถ้าจะเอาเนี่ยขึ้นเลยเนี่ยขึ้นบ้านเลย กูทิ้ง carry นานแล้วเนี่ยเพื่อจะมากดให้มึงเนี่ย เกมที่แล้วกูเอา first blood ให้มึงนะมึงยังสู้เขาไม่ได้มึงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วแหละไอ้มันลิกเตอร์กับสกัดอะ จะสู้ยังไงอะ อ๋อกดล้างแล้วว่ะเพื่อนได้แล้ววะ ตุเรนลำให้เพื่อน ช็อตให้หน่อยตุเรน ช็อตให้หน่อยอย่าอย่าหนีดิเออเอาให้ได้ อีกตัวนึงโอ้ไม่ได้ปะ เอา เอา สวย มีแข็งเคได้อยู่ มึงมีฟิกอีกเหรอ อืมสองร้อยบาทนะผมไปละ ไปละเพื่อนสี่คูณร้อยเมตร สี่คูณร้อยเมตรจังหวะนี้เป็นของฟอเรนติโน <laughs> ไม่มีนะไม่มีลิงนะโอเค กลับ แป๊บ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เอ้าผมมันอยู่นี่มันอยู่นี่อืออีกสองวิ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 หนึ่งวิกูวิเปิดตา อยู่นี่ใช่ไหมไปทางนั้นอ่ะ มึงจะไปไหนมึงจะหายตัวไปไหนนะครับผม <laughs> เกมนี้เปิดตาคุมนะ อืม มึงไปเล่นไปบนมึงดันน่ะ แตกแล้ว offlane กู มึงไม่ทำ wave มาก่อนวะ แล้วก็แย่งกู off ทั้งสองเกมเลยนะแล้วกูก็ roam ให้มึงเนี่ยแทนที่จะสลับกัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
ออฟมึง off ไม่เข้มนะ โดนกดนะ หยิบตัวมามีตัวแพ้ตลอดเลย ทั้งที่กูเปิดให้ก่อนตลอดเลยนะเกมที่แล้วกูเปิดยีน่าก่อน เกมนี้กูเปิดฟอร์เรนก่อนมึงก็หยิบตัวแบบนี้มาอ๋อ เหนื่อยแม่งว่ะ offlane แบบเนี้ย ไม่ได้ว่ามึงเล่นไม่เก่งนะเว้ยแต่มึงหยิบตัวมาแบบเนี้ยมันเล่นยากไม่ใช่อะไรหรอกพาเพื่อนเล่นยาก
กาดสิที่รัก
กำลังมากำลังมากำลังมา ผมไม่โดนเฮีย ตีปั๊มดูก่อนวะไล่ยากกว่าแบบ อะไรลิง อะไรลิงเอาไปก่อนเร็ว ไอ้นี่รอดอีกแล้วกบเนี่ย รอดวะรอดไหม มันรอดวะ คีล่า โดดไม่โดนด้วยโอ้โหเฮียเฮียเฮียคีล่ากู ไม่ได้เพื่อนในนั้นวะ
ขอให้โชคเข้าข้าง
ได้ล่างไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้วะดูทรงละ ไปไปไปกูไปแล้วเพื่อนเจ็บวะ ไม่ไหววะ
สาวๆมาดวลกับข้า
อ๋อปาดหายสองตายสามมาช็อตนี้
Your tower has been destroyed.
อ่าเรียบร้อยดอกไม่ออก ดอกอยู่ในฝัก
ให้ต้องรอด
โอ้โหกูลำตึงกว่าเยอะเออมึงเก่งเลยเพื่อนมึงเก่งมึงเก่ง
ขอให้โชคเข้าข้าง
ไม่ได้วะโอ้โหเจอเอลสูอีกอ่าชิบหายกูตายได้อย่างเงี้ย โอ้ ไอ้ลำตึงกว่ากูไม่เถียงหรอกไอ้คำว่าลำตึงกว่าเยอะเนี่ย ไอ้ไอ้คำว่าเยอะเนี่ย <laughs> มันจะมันจะเก่งกว่ากูแค่ไหนกันเชียวถามดิ
ถูกโจมตี
ง่ายทำยังไงอ่ะดูตุเลนเล่นเล่นเดี๋ยวเล่นไม่ได้เมดเป็นตุเลนอ่ะเล่นยาก ดูสกอร์ตุเลนดิ ไม่ไหวหรอก แต่มันดูมันเล่นดิหนึ่งหกหนึ่งหกหกนะ ดูมันเล่นดิใจเล่นยังไงอ่ะไม่ไม่เกี่ยวกูเล่าเกมเนี้ย กูเดินให้กดให้ขนาดนี้ไม่เกี่ยวกูเล่า
รวม
ออฟก็โดนกดอ่ะมึงให้กูทำไงอ่ะ
ถูกโจมตี
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ถ้าโทษถ้าโทษถ้าโทษว่าฟอร์เรนโลไม่มีตัวยืนไม่เกี่ยวแล้วเกมเกมเกมเนี้ย มึงเล่นไม่ได้กันเลยอ่ะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็น
คีล่ากูตายอีกนะเรียบร้อย ไม่ได้วะ โอ้โหงงดอกที่หายเอ้ยไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วยเว้ย เอาพ่อหนุ่มแจ็คโรสยังไงตาย ภาระชิป นึกว่าเล่นไงแล้วอ่ะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
แพ้ว่ะ <coughs> แพ้ อะไรคือมึงแค้นที่อะไรเนี่ยเชิญกูมาหนึ่งหนึ่งด้วยด้วยด้วยเนี่ย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ